準備完了。
อ่าโอเคมาต่อกันเลยครับคิคาริพร้อมแล้วเมา
えー、光と遊びたいの？
ทักก่อน มีอะไรเหรออยากเล่นไก่คิคาริเหรอ <laughs> ทางรถไฟเซ็นทรัลสาย สี่เจ็ด แปลว่าตอนนี้รถไฟกำลังออกจากเกเฮนาเข้าสู่เขตอบิดอส สิ่งที่ทำย่อมไม่เปลี่ยนแปลง เอ่อจะไม่เป็นไรจริงๆเหรอมีอะไรอ่ะสินค้าไงสินค้าสิ่งที่พวกเรากำลังขนอยู่นี่ไง แล้วมันทำไมอ่ะเออคิดว่ามันน่าจะมีปัญหาโอ้ย คิดแล้วบอกว่าตรงๆเลยดีกว่าว่ะ ปกติสำคัญของสำคัญมูลค่าสูงจะขนส่งกับทางรถไฟสินค้าเยอะไหมคะไม่รู้อ่ะแต่ไม่น่าเยอะเท่าไหร่หรือเปล่า ก็นั่นแหละแล้วทำไมพวกเขาถึงเอาของแพงมาส่งรถไฟในวัสดุอุตสาหกรรมด้วยล่ะคะ แต่ไม่บอกว่าของข้างในคืออะไรแต่นี้ไม่ชอบมาพากล ทางนั้นบอกแล้วแต่เราไม่ได้จะฟังเฉยๆแต่ท่านบริหารไม่ค่อยใส่ใจอยู่แล้วบางทีนี่อาจจะเป็นส่วนผลที่ถูกเลือกมาในงานนี้ ก็น่าจะมีแผนการอะไรบางอยู่เบื้องหลังอยู่เบื้องหลังนะคะ <coughs> เฮ้ยดูการ์ตูนมากไปเปล่า เฮ้ยอย่าหัวเราะแบบนี้สิคะนี่ดูบ่อยก็เถอะทำไมระบบออกตัวรถไฟต้องมาเสียถ้าโคนอสอะไรงานเขาจะมีปัญหามาไล่ล่าจนจะเป็นแม่งขบวนอย่างกับมางานหมอลำซิ่ง นี่มันเรื่องบังเอิญหรือเปล่า ระบบออกเสียเป็นเรื่องที่เราคุมไม่ได้แต่เรื่องที่เกิดจากนั้นคือความผิดของเรานี่ ถ้าอย่างนั้นก็เป็นเจตนาของใครบางคนล่ะคะ อืมถ้าเกิดว่ามีกลุ่มอำนาจมืดมาหลอกใช้พวกเราโดยไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็เคยได้ยินมาด้วยว่าพวกงานศิลปะราคาแพงเอามาใช้ฟอกเงินได้นะ <laughs> ฮิคาริเคยได้ยินเหมือนกันนะถ้าพวกเราไม่เกี่ยวพันกับแผนการช่วยอะไรขนาดนี้ก็สั่นคลอนคิวทอนล่ะคุณคุณคิดว่ายังไงครับไม่คิดว่ามันน่าสงสัยเลยเหรอ แต่หงิดแต่หงิดพวกนักสิ่งพวกนักสิ่งก็แปลกอ่ะพวกนั้นยังตามเราอยู่เลยนี่ต้องมีอะไรบ้างกับความคิดเรื่องพิซซ่าแน่ๆหรือว่าจะเป็นแฟนคลับพวกเรา จะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะ เอาเบะจะทำยังไงเหรอ หนูไม่ได้อยากทำอะไรเป็นพิเศษหรอกหนูอยากแค่แค่กังวลว่าของชิ้นนั้นอาจจะไปถูกใช้เรื่องไม่ดีก็ได้ถ้าเป็นอย่างนั้นผู้ที่ส่งสินค้าอย่างพวกเราต้องรับผิดชอบด้วยหรือเปล่าถ้าสินค้าที่เราขนส่งอยู่ถูกเอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีขึ้นมาแล้วก็แล้วพวกเราต้องส่งคำสั่งเปล่านะ ฉันก็แค่คิดอะไรบางอย่างนะขึ้นมา เออเข้าใจละว่ากังวลเรื่องอะไรจริงๆมันก็มีเคแบบนั้นอยู่แต่สิ่งที่สำคัญคือสิ่งที่พวกเราต้องทำมันไม่เปลี่ยนแปลงไปหรอก สิ่งที่พวกเราทำมีคนต้องการให้ส่งสินค้าแล้วรับงานนั้นมาจากนั้นก็ส่งสินค้าไปยังจุดหมายปลายทางก็จบงานก็ง่ายๆนี่หว่ามันก็จริงอยู่หรอกนะใช่ว่าพวกเราจะทำไปไม่ไปคิดหรือทำไปงานเพราะได้คำสั่งมาหรอกนะเราแค่ทำในสิ่งที่ตัดสินใจแล้วว่าต้องทำ นั่นคือความรับผิดชอบประการ แรกที่เราต้องมีในฐานะนักเรียนเห็นด้วยผู้รับผิดชอบการรถไฟ ความรับผิดชอบเหรออีกอย่างนะเรื่องที่เรารู้ไม่รู้มากเราไม่ต้องใส่ใจมากหรอก ก็เราไม่รู้นี่คิดมากก็เครียดไม่อยากได้ยินแบบที่คนนี่ แบบนี้จากคนที่ทำให้ฉันเครียดเลย แต่ยังไงก็เหมือนกับฉันจะคลายความกังวลไปบ้างแล้วอ่ะ ใช่ไหมล่ะเห็นไหม บอกแล้วไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกเดี๋ยวมันก็ขี้อายเองนะทำงานอย่างสนุกสนานไม่มีแผนรับมืออืมอยากจะมี mindset แบบนี้มากจัง โอ้ยก็ต้องมีความรับผิดชอบเองมั้งละวะ โอเค กูก็สนับสนุนการตัดสินใจของนักเรียนความคิดถูกทุกคนอ่ะนะเอ้ยเอ้ยแบบนี้ไม่มีเสียหายรับใจจากครูมาเยอะๆดีกว่า โอ้ใส่ชุดเชียร์ลีดเดอร์ให้ดูหน่อยสิ คุณครูก็บอกว่าตัวเองเคารพการตัดสินใจของนักเรียนสินะคะ เออนั่นสินะคงกังวลไปมันไม่มีอะไรอะไร ตอนนี้สิ่งสำคัญคือการทำภารกิจขนส่งให้สำเร็จก่อน เออคอยมาสืบเบื้องลึกเบื้องหลังของสินค้า ค่ะ หนูแค่พูดไปตามที่คิดไม่จริงกับพูดในสาระของหนูมากหรอก โอ้ย ที่พูดมาก็มีประเด็นอยู่นะเอาเบะ ค่ะค่ะขอบคุณนะคะคุณครู <coughs> ทำไมถึงทำหน้าตึงเครียดขึ้นมาเหมือนรถไฟของเรามันค่อยๆเร็วขึ้นเลยนะ เอ๊ะไปเช็คให้เดี๋ยวนี้ เออทำไมเร็วกว่าความเร็วสูงสุดที่กำหนดอีกอะรถไฟที่จริงใจเร็วเกินลิมิตละแปลกจังเลยลองลดความเร็วดู ลดไม่ได้ เอ๊ะ เออทำไมอะเบรกไม่ทำงานเอ๊ะเออ ฮึ เบรกไม่ทำงานอาชีพหายดิครับถ้าเข้าโค้งมันก็หลุดดิ มันก็ว้า ลาลอลอดาบินไปแล้ว เบรกคืออะไรเหรอคะ มีหน้ามาถาม ตัวเนื้อเรื่องไอชิบหาย เอาเบรกไม่มีเลย ค่ะแล้วจะไปรู้ได้ยังไงล่ะเนี่ยเป็นวิศวกรเนี่ยทำได้แค่ขับรถไฟไม่รู้เรื่องเครื่องจักรมากหรอก ที่ตอนสำคัญและไม่มีประโยชน์ ไม่ใช่แบบนั้นอ่ะไม่เคยเจอสถานที่นี้มาก่อนตอนที่คัดเบรกเสียหายหมดเลยอุปกรณ์ฉุกเฉินก็เสียไปเลยด้วยมันน่าจะเสียหายจากการต่อสู้เมื่อกี้อ่ะเออเสียหมดเลยเหรอถ้าไปไปได้ต่อไปพวกเราก็วิ่งเหมือนไม่อยู่นะดิแล้วสถานีสุดท้ายที่อยู่ใจจากตรง สุดท้ายก็อยู่ไกลจากจุดที่ต้องส่งของมากด้วยงานภารกิจล้มเหลวแล้วสิความพยายามทั้งหมดที่มันไม่มีค่าเลย <laughs> โดนพักงานแน่ อุตส่าห์เจอความยากลำบากมาถึงตรงนี้แล้วถ้ารู้ว่าลงเอยแบบนี้คงทำทุกอย่างเพื่อตัวเองต้องไม่ต้องทำภารกิจนี้แล้วล่ะเออรู้นั่นนี้มันมาเกี่ยวข้องมันไม่ดีด้วยยายซื่อบื้อเอ้ยถ้าจะไม่หลักกลับมาได้ก็จะเอาประแจข้อหัวตัวเองไม่ต้องมาทำงานแบบนี้คิดว่าเรื่องคล้ายๆแบบนี้แล้วเสียอีกสุดท้ายก็ต้องไม่คาดหวังอะไรสินะแต่หนึ่งยังไงเราก็ต้องพยายามไปถึงตรงนี้แล้วว่า ทำใจล่มๆแล้วมาหาทางออกเถอะคุณครูปล่อยยายแมงมุมไปที่อาคารแถวนี้เพื่อหยุดรถได้ไหมเฮ้พูดอย่างนี้เคยดูหนังมาใช่ไหมลูกขอโทษนะครูปล่อยใยอะไรแบบนั้นไม่ได้หรอกนะ งั้นก็ลงไปที่รางรถไฟแล้วเอาตัวขวางรถไฟไว้ไหมโอเคขอบใจที่เห็นครูเป็นยอดมนุษย์แต่ครูไม่มีพลังแบบนั้นหรอกขอโทษทีโอ้ต้องปกป้องคุณครูที่แสนบอบบางแล้วถ้ายังไงเราก็ต้องคิดหาวิธีให้ได้งั้นเรามาดูดีกว่าว่าเรามีอะไรกันอยู่บ้างมีช็อกโกแลตบาร์นึงว่ากินบลูเบอร์รี่เชียวของมันนั้นไม่จำเป็นหรอกค่ะเก็บไว้เถอะมีสินค้าที่แตะต้องไม่ได้แล้วมีเครื่องมืออยู่สองสามอย่างปืนที่ไร้ประโยชน์ลูกกระสุนจริงแล้วก็ระเบิดที่กลิ้งเข้ามาจากรถจากการต่อสู้เมื่อกี้เอ๊ะระเบิดเหรอมีอะไรว่ามาอย่าปานี้เอ้ยวิธีนี้นี่แหละไม่เสียแรงที่เชื่อใจเลยอะไรเหรอว่ามาไม่ว่าจะอดีตหรือปัจจุบันการหยุดรถไฟก็ใช้วิธีเดียวมาตลอดแรงเสียดทาน <laughs> ฟิสิกส์ก็มาแล้วยังไงต่อมีอยู่วิธีหนึ่งอะวิธีที่ทำให้เกิดแรงเสียดทานครั้งใหญ่ครูสักแป๊บเห็นจุดหมายปลายทางละพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้ว standby จะสำเร็จหรือเปล่าต้องสำเร็จขอร้องเราจะทำแบบนี้กันจริงๆใช่ไหมใช่ค่ะอย่างน้อยก็ตอนนี้ใกล้ถึงรถใกล้ถึงเวลารถบรรทุกสินค้าจะมาถึงแล้วเอ๊ะฮะขบวนนั้นเปล่าอืมทำไมถึงมาเร็วขนาดนั้นล่ะเนี่ยทำมาเร็วด้วยความเร็วแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเขตอันตรายให้สัญญาณด้วยสามสองหนึ่งเออแม่งก่อนหน้าก่อนหน้านี้โอ้โหแม่งเล C4 ระเบิดที่เด็กเกเรตกไว้ตอนที่โจมตีพวกเราใจแบบนี้กันยังไงหรอใช้ระเบิดล้อรถไฟโอ้ระเบิดทิ้งแม่งเบรกไม่ได้กูก็ระเบิดทิ้งแม่งทำรถไฟไม่มีล้อแรงเสียดทานเพิ่มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติแล้วจะเป็นอย่างนั้นแรงเสียดทาน overdrive ใช่ใช่เลยยังไงก็ต้องไม่มีทางเลือกอื่นแล้วระเบิดล้อแม่งอะรถไฟอยู่นี่แหละรถไฟเสียหายรางก็กระจายกระจายต้องใช้พลังงานซ่อนแค่ไหนแต่ตอนนี้เราไม่มีวิธีอื่นแล้วฝั่งดูบ้าชิบหายเลยเอาด้วยมาลองกันดูสักตั้งแล้ววะมันก็ได้แล้ววะในฐานะกูเรียนวิศวกรนี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดละรถไฟเอาไปซ่อมที่หลังได้รางวางใหม่ได้เหมือนกันวะบางทีชีวิตก็ต้องมีความเสี่ยงแบบนี้มั่งแล้ววะทำงานเมี่ยงเสี่ยงผู้บริหารควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจการทำงาน <laughs> เดี๋ยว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 เฮ้ยไม่ใช่ละอันนี้มันขายประกันตอนนี้ล่ะค่ะเอ้ยหลบไปเอ้ยระเบิดแล้วอ่าเออกูจับยิงตะลีไว้ไอ้รถไฟใช้ลงเลยเลยถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ไม่เป็นไรนะเฮ้ยเหี้ยแม่งเบรกหัวทิ่มเลยเว้ยถึงจุดหมายในร้อยเมตรห้าสิบสามสิบสิบห้าโอ้ห้าเมตร เอ้ยแม่งปีกได้สำเร็จอ้ายเฮียหัวทิ่มโอ้ย โอ้ยเฮียเออ โอ้ย เออหัวทิ่มหัวต่ำสำเร็จแล้วเย่ mission complete เอ้ยสำเร็จจนได้ปลอดภัยดีใช่ไหมโอ้ยไอ้เฮียแม่ง หนูไม่เป็นไร ด้วยเส้นนี้สบายมากอีคาริปองไว้คุณครูชมเขาหน่อยชมชมชม โอ้ โห ทำไงดีล่ะเนี่ยเออทุกคนเป็นไงบ้างล่ะคะเอ้ยมันถึงทันเวลาและส่งได้ปลอดภัย perfect ถึงจะปลอดภัย แต่รถไฟเสียหายและรางก็ระเนระนาดเลยก็มาถึงจะได้ <laughs> ส่งมอบสินค้าเราชอบสักครู่นะคะ เซ็นไว้มอบสินค้าเซ็นแล้วใช่ไหมเออแล้วนี่จะเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่อะไรกันเราสร้างความเสียหายไว้ใหญ่หลวงมากกว่าเลิกกังวลแล้วกลับไปแล้วจะโดนดุแค่ไหนชีวิตแม่งเหลือเรื่องแบบนี้เหรอเนี่ย ฮ่าฮ่าคงเหนื่อยอ่าดูเลย ใครวะโอ้มาแล้วกาไว้แล้วต้องรออยู่ที่นี่เจอเวลาส่งของพวก Highlender ชอบรักษาเวลาไม่เลแม่งไม่ได้นาทีเดียวด้วยนั่นสินะทำพวกเรากลัวนิดหน่อยเลย เงียบได้แล้วเอาไปว่าพวกเธอยังไงก็ไม่ลืมอยู่ใช่ไหมล่ะ เป็นแฟนคลับพวกเราใช่ไหมแฟนคลับบ้าบออะไรพวกเรารักซิ่งขนส่งแห่งชาติพวกวูมวูมไง ย่อหลักสูตรได้ชื่อนี้เหรอคะเนี่ย พวกเราเป็นยักษ์ใหญ่ในวงการสินค้าและอาหารในคิวเวอร์ทอด เออนี่ความทะยานที่ใหญ่พวกเรารู้สึกได้การเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรเลย แล้วมายังไงอยากให้พวกเราให้กำลังใจไม่ใช่กิจการพวกเราไปติดขัดตั้งแต่เริ่มตั้งแต่แต่หากเราพวกเธอเป็นต้นเหตุทั้งหมดทำไมเราต้องมาแย่งงานกันด้วยวะเนี่ย หมายควายว่าไงคะเดิมทีเป็นงานพวกเราต่างหากเรา แต่ผู้ว่าจ้างก็อ้างว่าพวกเราขี่ประมาทเรื่องงานนี้ให้พวกเรนเดอร์ทำไงเรา แต่มันก็ถูกต้องแล้วไม่ใช่หรือใครจะไปอยากฟังฟังอะไรก็แก๊งซึ่งอย่างพวกคุณคนคนจะไปฆ่ากันล่ะคะ ว่าไงนี่พวกเธอดูถูกกันพวกเราเหรอ ไม่ดูซะแล้วกูก็เพิ่งลงมาขนาดส่งพิซซ่าแม่งยังได้พิซซ่าเละเลยแม่งขนาดราคาแพงจะไว้ใจได้ไงวะเฮ้ยเงียบไปเลยว่าอาจารย์เอาสิ่งนั้นไป ส่งมาถึงว่าอาจารย์ได้เซ็นนามของวุ้งวุ้งว่าแล้วก็สุดท้ายแล้วผู้ขนส่งสินค้าได้ก็คือพวกเรา พูดเรื่องอะไรไร้สาระทำไมดื้อด้านแบบนี้เลยเราเนี่ยครูแสดงซ่อนไว้เลย ถ้าจิ้มตรงนี้แล้วจะแปลงร่างไปแล้วจิ้มตรงนี้จะมีพลังปีศาจของมันหรือเปล่า เออเฮ้ยพระจักรจี เฮ้ยอย่ามาหยอกกันชื่อได้แบบนี้ไม่ได้หรอกเหรอรู้สึกเหมือนความพยายามที่ทุ่มเทไปทั้งหมดสูญเปล่าไปต่อหน้าต่อตาเลยจะเยี่ยอย่างนี้ใช่ไหม ก็เออกูจะเล่นอย่างนี้นี่แหละ เออกูจะเล่นอย่างนี้มีปัญหาอะไรเปล่าอะ มึงพวกมึงวอนส้นตีนกูละ รู้จักส้นตีนพิทักษ์โลกป่ะ ห้าจุดห้าหก นาโต้พิทักษ์โลกป่ะฮะ ไม่รู้จักก็กลับไปอ่านมั่ง เด็กเหี้ย
戦闘モード。はい、行くよ。
แม่ ยิงล่วงแม่งเลยโอเคมีสัญลักษณ์ด้วย อันนี้ ส่งสัญญาณ
次はどうすれば。
วินเชสเตอร์ โมเดลสามเจ็ดสี่ สี่สองแปดห้า สไลด์แม่งไปตรงกลางแม่งโอ้โหแม่งไปไม่ได้ชิบหายพ่อมึงตายเย็ดเป็ด
あ、どいて
อ้าวโหแม่งติดปืน
ほしいですけど。
ใครบอกให้มันติดปืนแล้วแม่ใครมาติด ยิงแม่งล่วงมอไซค์ไอ้สลัดผักสลัดเยี่ยมโล
目標地点に向かって
อืม
発進。
อืม อืม เอียง เละเป็นกี้มามามา
完了。
เอ่อเอาเบ
ありがとうございます。
เล่นเอาเบ
行かないよ。
ดีกว่าเอาเอายิงขึ้นฟ้าทำไมเอาเอา เอา ยิงขึ้นฟ้าทำไมแล้วบอสนักซิ่งผู้ใฝ่สูง
危ないですけど。
เอ๋ หนึ่งสไลด์แดด
しんどいんですけど。
สไลด์แดดพร้อมละ สไลด์แดดแม่งเข้ามาเข้าตา <laughs> เป็นไงเต็มเหนียงเต็มคาราเบล หนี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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังยังยัง
ですけど。
อ่ะโอเบเป็นเฮียอะไรเรา
しんどいんですけど。
ถีบตกมอไซค์แม่งเลยไอสัตว์กระโดดสองขามึงรู้จักเปล่าไอสัตว์
楽勝楽勝。見てた？
<laughs> เห็นหน้าโอเบกี่ทีกูก็ตลก เห็นหน้าเอาเบแล้วกูตลกว่ะเฮีย อดขำไม่ได้ช่วยผมด้วย
来てくださり、ありがとうございます。